สวัสดีครับ มา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของภาษีปีนี้นะ เป็น เรียกปีอะไรปี6 68 67พ.ศ. ปัจจุบัน ปีนี้ปี67นะครับเอ้ย ปีนี้ปี68สิต้องพูดให้ถูก แล้วก็เราพูดถึงภาษีปี 2567 นะครับ ก็จะเป็น ปกติการยื่นภาษีเนี่ยมันเป็นยื่นของปีที่แล้ว ผมก็มาทำให้ความรู้เกี่ยวกับบางคนที่ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องภาษี ก็จริงๆคือมีเยอะครับมีเยอะหมายถึงว่า ในบ้านเราเนี่ย ไม่ ในประเทศเราเนี่ยไม่ได้แคร์เรื่อง ภาษีกันเยอะ ซึ่งก็เหมือนก็อยู่กันได้เป็นปกติ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็คนเสียนะครับ เหมือนที่ เวลาเรามีประท้วงเราออกไป ทำม็อบอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ชอบพูดว่า เปลืองภาษีกูมากเลยอะไรเงี้ยซึ่ง แยกกันออกแล้วออกจากภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะครับแยกออกจากแวตก่อน ภาษีรายได้ส่วนบุคคลเนี่ยก็เป็นหนึ่งภาษีที่ ยอมรับว่าเสียกันเยอะแล้วก็ ก็เป็นปัญหาเนาะแต่ละคนก็มีเรื่องของภาษีในตัวที่เป็นปัญหาก็ว่ากันไป ทีนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดก็คือ การยื่นภาษีอ่ะ โรงเรียนไม่ได้สอนแบบ เป็นกิจจลักษณะขนาดนั้นจริงไหมผมจริงๆผมก็นึกอยู่ในใจว่าเขาก็ควรจะสอนเราบ้าง แล้วก็ ให้เราลองทำจริงๆผมก็จำได้ลางๆว่า ผมอาจจะได้เรียนมั้งแต่เหมือนตอนนั้นมันยังไม่เห็นภาพว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของภาษี เขาไม่ได้จำลองเคสให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไง ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับทำงานโรงงานแล้วก็ เงินเดือนก็ เยอะประมาณนึงในฐานะพนักงานโรงงานเลย ก็ เขาเนี่ยเสียภาษี คืออันนี้ ด้วยความเป็น ระบบของประเทศไทย ตัวของพวกคนทำ payroll HR เนี่ย เวลาที่เขาจะจ่ายเงินถ้าเป็นบางบริษัทที่เขาจัดการเรื่องพวกนี้ให้เลยอ่ะเขาก็จะเอา เงินเดือนเราคูณ1ปีแล้วเขาก็จะคำนวณภาษีให้เรา เขาก็จะมานั่งหักเงินภาษีออกจากเงินเดือนของเราถ้าเราลองดูในสลิปเงินเดือนเนี่ยบางที่เขาจะหักให้นะครับมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม เราถึงไม่ได้เงินเดือนเต็มหักประกันสังคมกับหักภาษีเนี่ย คือถ้าคุณเงินเดือนโดยเฉลี่ยประมาณ 30,000 32,000 อะไรเงี้ย คุณก็จะโดนหักเกือบ 1,000 แหละถูกไหมมันก็ไม่ได้เงินเดือนเต็มหรอกส่วนใหญ่ เงินเดือนที่คุยกันไว้เท่าไหร่ก็ บางทีมันอาจจะต้องโดนหักไป ประมาณหนึ่ง นะครับก็ เป็นความ ที่ เขาก็ช่วยเราแหละ ทีนี้มันก็มีบางคนที่ไม่ชอบที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของว่าบริษัทเขาหักให้เนี่ยเพราะว่า เพื่อนผมที่ทำงานโรงงานแล้วหักเนี่ย ทางบริษัทเขาหักให้ตลอดนะครับ แล้ว ทุกปี แต่ว่าสิ้นปีสุดท้ายเขาไม่ยื่นนะ คือต้องแยก process ก่อนว่า หักภาษีส่งบริษัทหักภาษีส่งให้เรา แต่สิ้นปีอ่ะเราต้องยื่นภาษีนะครับว่าเฮ้ยปีเนี้ย ด้วยรายได้ของเราอ่ะ รวมแล้วเราต้องยื่นภาษีเท่าไหร่เราต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่แล้วเราก็ยื่นไปว่า แต่ที่ตั้งแต่ต้นปีที่มาเนี่ยเราเสียภาษีไปแล้วเท่าไหร่ แล้วเราก็ใส่ไว้ว่าเราลดหย่อนอะไรได้บ้างที่เรารู้กันครับจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลอันนี้อาจจะต้องไปหาอ่านเป็นเทคนิคในการลดหย่อนภาษี จะมีซื้อประกันซื้อหุ้นซื้อ อย่างไอที่เป็นช่วงนี้ที่จะถ้าจะเริ่มเห็นกันหน่อยเข้า Shopee เข้าอะไรก็จะเห็นจะเป็น Easy e-Receipt นะครับเป็นซื้อของ ช่วงต้นปีมันเหมือนเป็นนโยบายของรัฐบาลไปแล้วว่า อยากให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะได้ลดหย่อนภาษี ก็ปีนี้ก็จะเป็นของซื้อของจากร้านที่จดทะเบียนภาษีถูกต้องเนี่ย 30,000 บาทแล้วก็มีของ OTOP 20,000 บาทซึ่ง OTOP เนี่ยก็แย่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาพูดให้ฟัง นั่นแหละครับก็มาทีนี้เนี่ยผมแค่จะบอกว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานโรงงานเนาะแล้วโรงงานของคุณเขาหักภาษีให้อะครับ อย่าสบายใจในระดับที่ว่าคุณไม่ต้องยื่นนะจริงๆผมเชื่อว่ายังไงคุณก็ผมคิดว่ายังไงคุณก็ต้องยื่นที่ถูกต้องคุณก็ต้องยื่นนะครับยื่นเพื่อบอกว่ารายได้คุณมีเท่านี้แล้วก็เป็นการแสดงความ <laughs> บริสุทธิ์ใจด้วยว่าเราก็เท่านี้แหละ ซึ่ง ถึงอันนี้ถึงไม่ได้ยื่นมันก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับมันอาจจะ ไม่ได้ถูกต้องแต่ก็ไม่มันเป็นแอเรียสีเทาๆอยู่ว่ามันก็พอรับได้แหละ เพราะอย่างน้อยมันก็คือรายได้ตรงนี้แล้วเขา หลักๆคือคนไทยไม่รู้ ที่ผมจะสื่อก็คือเขาหักคุณออกอะ ถ้าคุณไม่ยื่นอะคุณไม่มีโอกาสอะไรเลยนะครับแต่ถ้าคุณยื่นอะคุณมีโอกาสที่จะรู้ว่าคุณจะทำไงให้คุณได้เงินภาษีคืน แบบ อย่างเนี้ย Easy e-Receipt ถูกไหมคุณก็ไปซื้อของแล้วคุณก็เอาไปลดหย่อนภาษี คือมัน คือการที่คุณไม่ได้เอาเงินไปเสียภาษีแบบ ในจุดนี้ที่พวกคุณอาจจะมองว่าโหเสียภาษีไม่คุ้มเลย คือบางทีมันก็ต้องมีท่าที่คุณเอาไว้ใช้เพื่อตัวคุณเองครับอย่าง ที่จะเป็นนิยมไม่รู้นะสำหรับผมนะที่มองว่าคุ้มค่าสุดก็จะเป็นเรื่องของกองทุนที่ซื้อกองทุนเพื่อเหมือนที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับเป็น ซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีซึ่งไม่มีอะไรเสียเลยสำหรับเราถูกไหมเรามีเงินออมเก็บไว้ในอนาคต มันมีโอกาสที่มันจะขึ้นได้แล้วก็ เราเสียภาษีน้อยลงเพราะว่าเราลดหย่อนภาษีตรงนั้นมา ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับก็ ของผม ถ้าได้ยินเสียงของผมครับ Discord ไม่ต้องตกใจ นั่นแหละ มัน เป็นแบบนั้น แล้วก็ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ อย่างเช่นประกันที่หลายๆคน บูลลี่ หรือว่าคนไทยจะชอบมีความติดตากับความว่าประกันแม่งไม่ดี ประกันแม่งหลอกขาย อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้พูดคราวหน้า นะครับ เป็นอีกมันได้อีกหนึ่งเรื่องเลยประกันว่า มีไว้มันดียังไง ทีนี้ก็แล้วแต่มันก็จะมีเรื่องของลดหย่อนลดหลั่นกันมา มีเรื่องของใครที่มีลูกแล้ว ใครที่มีพ่อแม่ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ กระบวนท่าแล้วแต่วิธีการจะลดหย่อนภาษีเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของการ ออกแบบแอปพลิเคชันให้ลดขออนุญาตอีกทีนะ Discord โอเค ผมกดออกแล้วจะไม่มีเสียง ปัจจุบันเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันมากมายหลายหลายหลากที่ทำให้เราเนี่ย ได้ คำนวณ แล้วก็มีแนะนำด้วยว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ลดหย่อนได้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูพวก iTax อะไรพวกนี้แหละ ก็มีให้ใช้เยอะแยะ ทีนี้เนี่ย ที่ผมจะพูดคือ อย่างที่บอกว่าแม้ว่าบริษัทจะส่งให้ก็อยากให้พวกคุณส่งเองเพื่อมีโอกาสที่จะรับเงินคืน อย่างตัวผมโดนหัก ภาษีเนี่ยประมาณ 15% ของเงินเดือนทุกเดือนเลย เยอะนะครับ ไม่ใช่น้อย 10% นี่ถ้าสมมติคุณได้เงินเดือน 10,000 คุณโดนหักไป 1,000 แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น ผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นตัวเรื่องการลดหย่อนภาษีเรื่องการซื้อนู่นซื้อนี่ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ ถ้าเรามองว่าภาษีที่เราเสียไป รัฐบาลหรือว่าอะไรเขาทำแล้วมันไม่คุ้มค่า เราก็เอามาซื้อให้เราเองดีกว่าโดยแทนที่จะไปต้องเสียภาษีให้เขาก็แต่ว่ามันก็มี limit แหละครับ สุดท้ายคุณก็ต้องเสียภาษีอยู่ดี แต่มันอาจจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คุณจะขอคืนก็ได้ คุณจะเอาเงินที่คืนภาษีไป ลดหย่อนทางการเมืองก็ได้ไปบริจาคให้พรรคการเมืองก็ได้ อันนี้แล้วแต่ที่คุณจะเลือก เพราะเดี๋ยวเขาจะมีให้เลือกตอนที่คุณ ยื่นภาษี ทีนี้ลองมาอธิบายการลดหย่อนภาษี เรียกว่าไง แนะแนวการลดหย่อนภาษีแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ โดยกฎหมายนะครับ กฎหมายเลย บริษัททุกบริษัทจำเป็นจะต้องออกสิ่งที่เรียกว่าทวิ50ให้กับเราที่ เป็นพนักงานนะครับ เดี๋ยวผมลอง search ทวิ50ตัวอย่างสิ โอเค อันนี้อาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่า ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ นี่ ทุกคนเห็นอันนี้ไหม ก็จะมีชื่อบริษัท เป็นรหัส บริษัทที่เป็นรหัสนิติบุคคลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มันไม่ใช่อ่ะประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ผู้ถูกหักภาษีก็จะเป็นเราเองนะครับ ก็ อนุมานว่ามันเป็นชื่อเราเนาะแต่นี่จะเป็นชื่อบริษัท ก็อันนี้ก็หักเป็นภาษีอะไรแล้วก็วันที่เท่าไหร่ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ภาษีหักส่งไว้เท่าไหร่ ก็ อันนี้เป็นกฎหมายที่ เขาจะต้องหักมาและยื่นส่งให้เรา นะครับ ก็ อย่างเช่นถ้าสมมติคุณมี รายได้เท่าไหร่ เป็น standard อาจจะผมพูดไปก่อนนะมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% จริงๆมันต้องไปคำนวณนะครับถ้าคุณเงินเดือนเดือนละ 30,000 คุณโดนหักภาษีเดือนละ 1,000 บาท เขาอาจจะมาขึ้นบอกตรงนี้ว่าปีเนี้ยเขาหักภาษีคุณไปแล้ว 12,000 บาท ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าเอ้ย คุณส่งภาษีไปแล้ว 12,000 ว่ะเชี่ยทำไงดีวะ คุณก็ไปยื่นลดหย่อน พอคุณไปยื่นลดหย่อนเนี่ยคุณมันมีวิธีคำนวณของมันแหละครับที่บอกว่า รายได้ต่อปีคุณต้องเกินเท่าไหร่คุณถึงจะต้องเริ่มเสียตังค์ อาจจะเป็น 360,000 อะไรเงี้ยแล้วพอคุณลดหย่อนค่าของตัวเอง 60,000 ก็เหลือ 30,000 300,000 ละก็ สมมติว่าภาษีเริ่มต้นต้องเสีย 360,000 แต่บริษัทคุณเขาหักไปแล้วเพราะเขาคิดว่า 360,000 ถูกไหม 360,000 เขาก็เริ่มหักให้คุณแต่พอคุณไปยื่นเองอ่ะ คุณสามารถลดหย่อนตัวเองได้ 60,000 บาทค่าใช้จ่ายของคุณอ่ะเหลือ 300,000 แปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่ต้องเสียภาษีคุณได้เงิน 12,000 นี้คืนกลับมาเลยนะครับ มันอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่า เวลายื่นภาษีมีทวิ50จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะทีนี้มันก็จะมีเรื่องของพวกพ่อค้าแม่ค้า อะไรพวกเนี้ยก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีทวิ50เนาะเราก็ต้องมานั่งจดเอาเองหรือว่า มันก็จะเป็นเรื่องของแบบ จริงๆแล้วการขายของนะผมว่ายากนะแต่ว่าประเทศเราเหมือนแบบ เราก็ปล่อยพ่อค้าแม่ค้ากันไปแต่ถ้าหมายถึงผมแค่พูดในมุมที่ถ้าจะทำให้ถูกต้องนะครับมันก็ต้อง เขาก็ต้องมีรายได้ที่จดมาแล้วเขาก็ต้องมีหักแวตจากลูกค้าทุกคน มันเหมือนแบบ ตามร้านสุกี้บางร้านที่ เขาจะชอบเขียนราคาแบบเล่นแร่แปรธาตุอะราคาแบบ บวกบวก ไม่รวม VAT ไม่รวม surcharge service charge ซึ่ง จริงๆผมมองว่าแม่ง ค่อนข้างจะลูกเล่นกับเรานะเขาสามารถเขียนรวม VAT มาเลยอะไอ้ service charge ไม่ต้องรวมก็ได้อะแล้วผมไม่รู้แล้วแต่ ว่า จริงๆผมไม่ค่อยชอบร้านที่เป็นแบบนั้นเท่าไหร่ก็แต่ว่าอย่างว่ามันก็อันนี้แค่ส่วนตัวผมคนเดียวเนาะความเห็นผมมันไม่ได้มี ความหมายอะไรละซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเทคนิคเนี้ยมันหลอกคนได้จริงครับว่า บวก VAT บวก service charge แล้วมันอาจจะ800แต่ถ้าคุณเขียนราคาหน้าร้านได้แบบ600มันก็ว้าวอะโหถูกจังเลย ที่จริงๆอะแม่งมี VAT มี service charge อีกก็ ราคาเท่าๆกับที่อื่นเหมือนกัน อ่ะ anyway จบแล้วเรื่องของการพายื่นภาษีก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปดูกันเอามันจะมีเรื่องของ iTax หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆที่เขามีพาสอนยื่นอยู่ละ นี่ผมแค่จะมาบ่นเรื่องของ ตัว Easy e-Receipt Easy e-Receipt เนี่ยเรามีความพยายามจะใช้มาประมาณ2ปีนิดๆแล้วนะครับซึ่ง ก็2ปีหรือ3ปีแล้วเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมจำได้ว่าประมาณ 2-3 ปีแล้ว เราพยายามใช้สิ่งนี้มาค่อนข้างหลายปีแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้นนะผมต้องขออภัยถ้าเกิดตัวเลขผิดพลาด โดยการที่เขาจะให้เราไปซื้อกับร้านที่ จดภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายจดเป็นนิติบุคคล เสียภาษีครับขายของแบบถูกต้องอ่ะ แล้วก็ร้านที่ขายของแบบถูกต้องก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการของรัฐได้ จริงๆผมว่าร้านไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่ามันก็แค่เหมือนเสียเวลายื่นเรื่องเฉยๆแต่ว่าคุณก็เสียภาษีเท่าเดิมอยู่แล้ว คุณไม่ได้มีเสียหายอะไรเท่าไหร่หรือรัฐอาจจะเก็บเพิ่มอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะ อาจจะเก็บเพิ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าไม่ควรจะเก็บเพิ่มมันน่าเกลียดไปหน่อยสุดท้ายมันก็คือเงินมันก็อัดฉีดเข้าระบบประเทศมันก็หมุนวนหมุนเวียนกันไป anyway ก็คือมันก็ไม่มีเรื่องของสิ่งนี้ทางรัฐบาลก็พยายาม พัฒนามันมาเรื่อยๆนะครับอย่างปีแรกๆก็จะเป็นให้ออก ใบเสร็จธรรมดาก็ได้แล้วก็เอาไปยื่น หรือเอามาสแกนก็ได้แล้วยื่นผ่านทางออนไลน์ จนปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่ปีนี้นะปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วอ่ะผมก็ยื่นมันก็เริ่มมีบางร้านที่ เรียกว่าไง มันเสกสลิป ไอ้ใบกำกับภาษีอ่ะเข้าไปในระบบเลย ซึ่งดีนะครับดีสะดวกดีแบบว่า ตอนที่คุณยื่นภาษี แทนที่คุณจะมานั่ง ใส่ว่าเฮ้ยเนี่ยคุณมีลดหย่อนอันนี้นะคุณต้องอัปโหลด PDF ที่เป็นe-receipt ของคุณเองคุณต้องมานั่งแบบ บอกจำนวนเงินใส่ทุกอย่าง ไม่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นร้านที่เขา ส่งอันนี้ให้รัฐบาลเลยมันจะขึ้นในระบบรัฐบาลแบบออโต้เลยนะครับก็คือสะดวกมากๆคุณแค่เข้าไปในระบบแล้วก็มันก็จะขึ้นบอกเลยว่าคุณซื้อนี้มานะคุณซื้อนี้มานะแล้วก็สามารถเลือกเข้ามาได้เลย ซึ่ง ก็ดีครับก็ดียอมรับว่าดีแล้วก็เหมือนปีนี้เนี่ยเขาพยายามจะ ดันมาเป็นแบบ e-receipt แบบเต็มรูปแบบก็คือไม่ต้องมานั่งปริ้นกระดาษอะไรให้วุ่นวายซึ่งถามในมุมผมว่าถูกต้องไหมจริงๆถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วก็พนักงานของ สรรพากรจะได้ทำงานง่ายขึ้นด้วยส่วนตัวนะเพราะว่าเขาก็แค่ มันซิงก์กันอยู่แล้วนะครับเขาก็แค่ดูว่าโอเคตัวเลขถูกต้องอะไรก็ ผมไม่รู้ว่าเขาทำงานยังไงนะแต่อย่างน้อยเขาไม่ต้องมานั่ง ดูเอกสารที่เราอัปโหลดมันเสียเวลาตรวจสอบอ่ะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่สะดวกดี นะครับเป็นการนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้เนี่ย ตัวของ Easy e-Receipt ผมก็ชมไปแล้วเนาะแล้วก็ไม่มีผักที่บ่นกันนิดนึง ของ Easy e-Receipt ผมเปิดภาพให้ดูแล้วกันจะได้ เห็นภาพแต่จริงๆก็จะพูดไปด้วยคนที่ฟังอย่างเดียวตอนขับรถอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังฟังได้ 2.0 นี่เขาเรียกว่า 2.0 เลย เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่ามันลดได้ 50,000 ครับ ถ้าคุณไปดูที่ก็จะเขียนว่า 50,000 ซึ่งตัวเลขมันดูดีนะลดหย่อนภาษีได้ 50,000 แต่ 30,000 น่ะคือผู้บริการ ผู้บริการคืออะไรยกตัวอย่างที่ เรารู้ๆกันมาตลอดและเขาอยู่กับเรามาเนิ่นนานในทุกๆอีเวนต์นะครับ 7-Eleven <laughs> คุณสามารถขอลดหย่อนภาษีจาก 7-Eleven ได้หรือว่า Shopee ในบางร้าน นะครับผมก็ซื้อของจาก Shopee บางร้านเหมือนกันแล้วเขาก็สามารถออก e-tax ให้เราได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีไปเพราะว่าเขาออก e-tax ได้เราก็ยื่นได้ ทีนี้ มันก็จะมีอันนี้ ซื้อสินค้า OTOP ค่าซื้อสินค้าหรือบริการจากวิสาหกิจและชุมชนและวิสาหกิจเพื่อชุมชน มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า คือมันก็ต้องเป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนกับ OTOP ผมไม่แน่ใจเลยจากที่ผมเข้าใจตอนเนี้ยผมเข้าใจมีแค่ว่า OTOP อ่ะก็คือของชาวบ้านของวิสาหกิจชุมชน แล้ว มันมีอะไรอีกครับผม จริงๆผมไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะว่า แล้วด้วยเงิน 20,000 อ่ะถ้าสมมติมันมีแต่ OTOP เราลอง อนุมานว่า ผมลองเสิร์ชเลยวิสาหกิจชุมชน e-tax มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อันนี้ของไทยรัฐนะครับเราลองดูแบบเร็วๆ เขามีบอกไหม อันนี้เป็น OTOP เห็นไหม คือสุดท้ายแม่งเหมือนแบบ มันเหมือนเราไปกินข้าวเราไป ซื้อของฝากที่ OTOP อ่ะ ซึ่งทุกคนเราพอนึกภาพมันได้ใช่ไหมว่า ซื้อของ OTOP 20,000 บาทอ่ะ ใครมันจะซื้อถึง ซื้อไปแจกอ่ะ คือสุดท้ายมันก็ฟังดูแปลกๆถูกไหมเนี่ย ส่งเสริมการเกษตรคือไงครับซื้อผักจาก เกษตรกรที่ออก e-tax ได้ซึ่งแม่งก็หาโคตรยาก คือ คือแม่งยากเกินมากๆอันเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาอยากจะสนับสนุนชุมชนของประชาชนของเกษตรกรนะครับ OTOP เนี่ยได้ ผมมองว่า OTOP โอเคแต่ผมว่าด้วยจำนวนเงิน 20,000 มันค่อนข้างจะเวอร์ไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยกับระบบ OTOP ว่าของ OTOP ว่าอาจจะมีอะไรที่มันล้ำๆแพงๆดีๆผมไม่รู้ ส่วนตัวของเราผมว่า OTOP ส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านทำก็จะเป็นของแบบพื้นเมืองของชนชั้นของพื้นเมืองถูกไหมครับของคน ชนชาติเขาชนชาติใช้ชนชาติก็ไม่ถูกขอโทษทีเป็นนั่นแหละคนชนบทคนพื้นที่ของเขาเช่นถ้าแถวนั้นจังหวัดนั้นเขาปลูกทุเรียนอำเภอนั้นเขาปลูกทุเรียนก็จะมีทุเรียนอำเภอนี้ปลูกสับปะรดก็เป็นสินค้าแปรรูปจากสับปะรดแปรรูปจากองุ่นอะไรก็ว่าไปที่เขาทำใช่ไหม หรือบางที่ที่ผมเห็นจะเป็นเน้นอะไรจักสาน ผ้าไหม อะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละแล้วแต่จะเป็นสินค้าโลโก้ของเขาที่หาได้เฉพาะที่นั่น เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสินค้าที่เขาจริงๆมันก็ไม่ใช่ที่นั่นเท่านั้นหรอกแต่ว่าเป็นของดีในระดับตำบลของเขาที่เขาภูมิใจนำเสนอถูกไหม ซึ่งผมมองว่า 20,000 เนี่ยแม่งเยอะแบบประหลาดมากๆนะครับแบบ เราต้องซื้อของ OTOP ถึง2ผมว่ามันไม่ค่อย make sense อ่ะเพราะที่ผมไล่มาทั้งหมดแม่งก็คือแบบ ชาวบ้านทำของ OTOP ขายเขาก็ต้องขายกันหลักร้อยถูกไหมเต็มที่ก็หลักบางทีก็หลักสิบเต็มที่หลักร้อยแม่งหลักพันก็เริ่มหายากแล้วแล้วแบบคุณคิดดู 20,000 ผมต้องซื้อขนาดไหนถึงจะได้ 20,000 แม่งคือแบบต้องแบบโอ้โห แบกแม่น้ำแบกโลกมา คือซื้อแจกอะผมต้องเป็นระดับเจ้าของกิจการ ซื้อแจกคนอะไรเงี้ย คือผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นปีแรกมั้งครับที่เขาเพิ่มมาเพราะปีที่แล้วผมไม่เห็นนะ มันก็เลยยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ผมว่า <laughs> เปลี่ยนเป็นแบบว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ร้านข้าวร้านอะไรทั่วไปพวกนี้เขาก็บางทีเขาก็ไม่ได้เสียภาษีแบบถูกต้อง มันก็เลยยังเหมือนเป็นแบบเป็น gray area อยู่เป็นพื้นที่สีเทาๆหลับตาข้างหนึ่งกันอยู่ แล้วผมก็เข้าใจว่าถ้าจะบังคับให้คนเหล่านั้นมาเสียภาษีกันหมดเนี่ยก็น่าจะ มีปัญหาเยอะน่าจะโดนด่าโดนอะไรก็ว่ากันไปครับตามสไตล์ของเราถ้าแบบไม่เคยเสียมาก่อนเราต้องมาเสียก็ จะมีปัญหาแม่ผมก็เป็นแม่ผมก็ขายของ ทั่วไปเลยเป็นชาวบ้านไม่เคยเสียภาษี อยู่มาวันโดนเสียภาษี ทุกวันนี้ก็บ่นบ่นบ่นทุกวันว่าโอ้เสียภาษีนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายก็ต้องเสียครับ ซึ่งเขาก็บ่นแหละแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ก็มันก็คือ กฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันนะเนาะ ของภาษี อ่ะ ประมาณเท่านี้ครับ ก็เรียกว่ามาพูดให้ฟัง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์อะไรช่วงนี้มี Easy Receipt ถ้าเกิดว่าเห็นภาพเหมือนที่ผมบอกว่ายื่นลดหย่อนภาษีได้ หรือใครที่ซื้อบ้านเนี่ยยิ่งควรลดหย่อนภาษีนะครับ ถ้าเงินเดือนคุณถึงฐานที่เสียภาษีแล้ว แบบในสลิปเงินเดือนคุณมีโดนหักว่าคุณเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ถือว่าดี คุณซื้อบ้าน ดอกเบี้ยบ้านมันเอามาลดหย่อนภาษีได้ อย่าเพิกเฉยต่อมัน มันคือเงินของคุณ มันคือผลประโยชน์ของคุณ ถ้าคุณทำคุณได้ ถ้าคุณไม่ทำคุณเสีย เพราะฉะนั้นทำและมันดีกับตัวคุณนะครับ ก็เท่านี้แหละวันนี้ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ